สวัสดีครับน้องแพม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้น
ครับผมเช้านี้วันที่ยี่สิบห้ากันยายนหกแปดนะครับอยู่ที่คอกน้องแพมครับ บ้านหนองบองเงินตำบลปางกู้อำเภอหนองสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ
ฝนตกพึ่งเช้านะเห็นพื้นเปียกๆนะครับ
ค่ะ ตกมาหลายมือแล้ว
รอรอคิวกันหลายมืออยู่
ค่ะ
ว่าจะได้ทายนะว่าฝนฝนสุกมือเลย น้องแพมครับจักรายการจักตัว
สี่รายการค่ะ
บอกเลยเลยว่ามือนี้ ในช่วงนี้หายากแห้งควาย
ค่ะ
ลักษณะนี่สไตล์นี่แม่บอกแม่ลูกแล้วก็แม่ใส่ใหญ่ๆหยักๆนะครับ ไปใส่ไม่ว่าจะเป็นตลาดหรือน้ำคอกทุกคนบอกเสียงเดียวคือหายากหาเจอเราแพงครับ เอาน้องแพมฝากเบอร์โทรไว้นะ
เบอร์โทรศูนย์หกสี่สองสี่สามแปดห้าสามหนึ่งค่ะ เพิ่มไลน์ได้พร้อมเบอร์นี้ค่ะ
อ่ะตัวแรกเขาละเอียดมาเลยครับ
ตัวแรกค่ะ เป็นโคมแม่ลูกค่ะ แม่แม่นี่ท้องค่ะท้องกับแสนอุทัยค่ะ
อืม
ประกันท้องตรวจท้องแล้วเรียบร้อยสี่สิบกว่ามือค่ะ
สามหัวใจ
ค่ะ ตัวลูกเพิ่นเป็นลูกสาวค่ะ ลูกสาวห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือนค่ะ ลูกสาวฟ้าประทาน
โตดีมาก
ค่ะ
เสียว่าครับตากล้องลงบ่ถึงหานาทีทายเลยเลยบ่ฮู้รายละเอียด นึกนึกว่าแม่ลูกซื่อๆนะครับอันนี้สามหัวใจ
แม่ท้องพร้อม ความสูงแม่เพิ่นนี่ร้อยสี่สิบสามสี่สิบสามวอต่ำไปร้อยสี่สิบสองค่ะ
อืมขอฟังราคาเลยน้องแถมแบ่งตัวไหนครับ
น้องแม่เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าต่อรองได้ค่ะ
คุ้มคำเดียวเลยครับ
<laughs> สามหัวใจค่ะ
คุ้มมากเราการส่งลูกเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับการส่งลูก
เดี๋ยวเอาด้านขาให้เบิ้งค่ะ มาลูกมา แม่นี่ ท้องแท้ประกันค่ะ ตรวจแล้วมีคลิปวิดีโอตรวจท้องค่ะ
แสนอุทัยพร้อมนี้ครับบ่ได้
ค่ะแสนอุทัย
บ่ได้มาจากเทียลูกเพิ่น นี่ครับวาดบัดนี้เพิ่นมาบังแม่เพิ่นโตดีแฮง ประกวดครับปั้นเลยแต่ว่ามื้อนี้แยกบ่ได้เด้อครับ มันหน่อยอยู่
ยังกินนุ่มอยู่ค่ะ
อายุยังหน่อยอยู่ครับ ผมมาฮอดผมทวงกับน้องแพมว่า ผมเคยขายควายน้อยตัวหนึ่งในราคาสามแสนเก่าแบบนี้เดะอายุ หลายก็นี่สองเดือน ผมคิดพอตัวนั้นเลยครับ แต่คุณพี่เบิ่งอยู่ พิจารณาอีกสักโซนะครับ
ฝากประท่านมีเอกสารด้วยค่ะ
ผมบอกเลยว่าถ้าผมบ่บ่ผิดหวังก็คือบ่ผิดหวังครับอยากให้เอาเมียเพิ่นไปพร้อมเพราะหันส่งลูกดีขนาดนี้
แมนค่ะ ในท้องเขากับไปรุ่นเพศเอาผู้หรือเมียแต่ว่าประกันเรียบร้อยค่ะ ตรวจท้องเรียบร้อย
อยากให้เอาพิจารณาครับควายแบบนี้หายากมากๆตากล้อง เห็นการส่งลูกแบบนี้เราอยากให้ เอฟ ซี ได้ครับ
เชื่องพร้อมค่ะพี่ต้นเชื่องทั้งแม่ทั้งลูก
งามงามเอาน้องแพมเมืองไทย
นะลูกเบิ้ง ถ่ายลูกเพื่อนนี่เก่งบักคักค่ะ
ราคา
ตัวน้อยๆนี่
ราคากับเจ็ดหมื่นเก้าหนึ่งเมตรลูกเพิ่นกับสีบ่คุ้มเลยบ่ครับเอาไปปั่นสนามเลยนี่
คุ้มคุ้มค่ะ
อดใจร้อนจังหน่อยปลายปีหรือต้นปีหน้าก็พอดีครับตอนนี้มันหน่อยอยู่หาเดือนหนึ่ง
ต้นปีนาพอดีค่ะ
ฟ้าประทานนะครับสิ่งแรกที่ผมทวงเลยอ่ะ ผมว่าคือลูกฟ้าประทานที่ผมท้ายขายไปไหมผมว่าคอเพิ่นยนยนทั้งที่ผมท่านนี่หูนะครับว่าเป็นลูกตัวไหนนะครับ
เอาลูกมา ใช่ไหม
อ่าแม่ทรงลูกดีมากลำตัวแม่เป็นสี่เหลี่ยมอ่าง
แม่เพิ่นนี่ได้ยาวคักอยู่ค่ะ
ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวยาวแล้วหุ่นดี
ค่ะ ถือว่ายาวอยู่
แล้ว เพิ่นเป็นสีบ่แม่นดำเบิดได้ครับเป็นตัวเมียเพิ่นอยาก เป็นดอกเล้าอยู่
แม่นค่ะ
เลยทรงลูกดอกเล้าได้นะครับ เบิ่ง ดอกเล้าขนเหลืองอุ้ยหุย
แม่เพิ่นนี่สันดังคมงามเลยค่ะ
อืม เออหน้าทางดังคม หูมากครับท้องจักเดือนก่อนน้องแพม
น้องแพมตรวจตอนนั้นมันได้สี่สิบห้ามือสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดมือนี่แหละค่ะตรวจมือว่านมือก้อนนี่
อืมโอเคโอเคครับ
อ่ะดูมา
แต่ราคานี่ถ้าแม่ลูกสองตัวกับคุ้มแล้วครับ
<laughs> อันนี้ตามหัวใจค่ะ
คิดว่า อ่าลูกฟ้าประทานนะครับอีกจักสองเดือนจักสนเข้าเพิ่น
แมนค่ะเพิ่นเพิ่นได้หาเดือนกว่า
ผมว่า มีคนมาสู่แน่นอนครับถ้าผู้ใดเอาไปเราเฮ็ดดีๆเลี้ยงกับเพิ่นดีๆเปิดราคาตะลูกนี่ผมว่ามีคนมาพร้อมแบ่งหลักแสนอัพนะครับ
เบิ่งถ่ายเพิ่นเลยค่ะลูกเพิ่น
มาแน่ครับปีนี้ฝ่าประทานมาแน่ครับจัดเลยผู้ใดมีเก็บตากล้องอยากมีเงินอยากมีที
ค่ะ
ลูกฝ่าประทานเบามาสองเดือนแล้วครับ ผู้ใดมีมาแน่นอนครับเปิดประกวด ฤดูกาลนี้ลูกฝ่าประทานมาแน่นอนครับ
นะลูกมา ยาวค่ะแม่นี่อยากให้ได้ไปอยู่ค่ะผู้ใดได้ไปก็ว่าคุ้มละ
ของขวัญปีใหม่ครับของขวัญปีใหม่ลูกโตเก่งมาก
เพิ่นถามแยกน้องแพมอยู่เด้น้องแพมแยกบ่ได้ค่ะ เพิ่นยังหน่อยอยู่ยังกินนมอยู่แต่โตเพิ่นใหญ่อยู่ซื่ออายุเพิ่นน้อยอยู่
อย่าเพิ่งแยกต่อครับ เพราะว่าควายสีงามไปหนากะย้อนน้ำนมแม่
แม่นค่ะ
เอาให้เพิ่นกินเต็มๆจังน้อยนะครับ
ให้เพิ่นกินก่อน
เบิ่งเนี่ยอีกคืบเดียวทอแม่
<laughs>
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทลูก
ข้อสั่นๆค่ะ
ลูกติดเป็นลูกสาวพระประธานในท้องแสนอุทัย
ค่ะ
เบิ่งครับคอยนยนหัวโหนกโหนกอ่าตายตายตาย ตัวดีแฮง มักโทรเข้ามาครับแต่ไว้ไว้จังน้อยครับคมนี่
<laughs>
เอาครับน้องแพมตัวต่อไปเลย
ค่ะ
ครับน้องแพมตัวที่สอง
ค่ะพี่ต้น
ละเอียดไหมครับ
ตัวนี้เป็นลูกไส้วันเจริญค่ะ
ครับ
อายุแปดเดือนกว่าจะเข้าเก้าเดือนค่ะ
อือหือ
สูงร้อยสามสิบเอ็ดค่ะวัดเมื่อกี้
ลูกวันเจริญ
ค่ะ
แม่เพิ่นสูงบ่น้องแพมหน่อย
สูงอยู่ค่ะแม่เกือบร้อยห้าสิบค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นเก้าค่ะ
เด็กปั้นลงสนามเลยเลยครับกล้วยน้อยอยู่
<laughs>
กล้วยน้อยอยู่คิงดีเลยครับคิงดีอยู่
ค่ะ โอ้ยห้องหาหมู
เอายางโชว์ยังน้อยนะ
ฮะลูกมา
อยากให้เบิ้งรวมๆครับเพื่อผู้ใดอยากเอาไปเป็นเด็กปั้น ถือว่าเป็นเป็นรุ่นอายุหน่อยสุดในคาดในรุ่นเพิ่นแล้วล่ะ
ตัวนี้ แมนค่ะ อย่ามาลูกมึง
รุ่นลูกควายเด้อครับแปดเดือนถึงสิบสองเดือนทั้งทีนะครับ เบิ้ง
ขาหลังอีกขาหนึ่ง เพิ่นหน่อยอยู่ค่ะเพิ่นเลยอยากเอิ้นหาตะมู
อืม วันเจริญบ่งห่วงหรอกครับ พอเพิ่นกะเกียรติประกวดอยู่แล้วนะครับบอกประกวดทรงโลกคือยังบอกแล้วครับหลักแสนหลักล้านแล้วก็ทรงโลกลงสนาม
ค่ะ ขาดูมึง
แทบทุกตัวนะครับ
ขาหนึ่งตอนนี้น้องแพมกำลังเฮ็ดค่ะกำลังป้อนกำลังหากินอาหาร
อืมแบ่งเท่าไหร่ก่อนน้องแพมตัวนี้
หกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้า
ค่ะ
เอาไปลองเบิ้งสนามน้ำมูได้ครับ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะตัวนี้
อายุก็ถือว่ารุ่นเล็กสุดในคลาสในรุ่นละครับกำลังเห็ดหันควายกำลังเห็ดกันอย่างที่แหละครับเบื้องเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเต็มนี่ถือว่าน้องแพมนี่เห็ดดีๆมากครับเห็ดควายปั่นลงควายลงสนามเนี่ยเต็มเปี้ยเลยนี่พร้อมเลยล่ะครับพร้อมเลยเบื้องการยืนเพิ่นจุดเด่นเลยคือกระดูกไง
ค่ะมาดูมา
อยู่ไงมากครับเบื้องขาหลังเพิ่น
หูเลยค่ะพี่ต้นจับจนจับว่าติง
ถ้ามายืนในสนามนี่ยืนยืนได้ดีแหละครับนิ่งปานนี้เบิ่งครับใครสวยนะครับใครเพียงกันดีแต่ใครเด็กหน่อยอยู่
เดี๋ยวเอาถ่ายให้เบิ้งค่ะ สวยค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังอายุหน่อยอยู่
เบิ่งการจัดทาครับ
ขาล้างลงเบิ้ง อีกขาหนึ่ง
เบิ่งนะครับก้อยจับสูงเยงเยงอยู่ครับสูงแน่ครับตัวนี้อนาคตบ่ต่างจากพอหรอกครับอืมเบิ่งครับของแพมอวยหนามาอีกลูกวันเจริญ
ถ้าสำหรับผู้ที่เอาไปปั้นกะตัวนี้ค่ะเอาไปลงสนาม
พร้อมเลยบ่น้องแพมพร้อมเลย
ค่ะ กำลังเฮ็ดค่ะน้องแม่กำลังเฮ็ดให้มาดูมาห่วงหมูบ่อยากติ่งบันได
นี่ครับ
มาดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs>
นี่ครับ
ขาหลังขาหลังขาหนึ่ง
เบิ่งเล็บครับสวยนะครับเล็บสวยเล็บดีคอขาสูงคอขายาวดีครับโยงร้อยแน่นอนครับตัวนี้หนึ่ง
ค่ะ แปดเดือนกว่าจะเข่าเก้าค่ะถือว่าสูงเร็วอยู่ค่ะ
สูงเร็วอยู่ครับ
ร้อยสามสิบเอ็ด
ผู้ใดพร้อมก็เชิญเลยครับเดือนหน้านี้ครับเอาไปล้องยางเหรียญน้ำมู
ค่ะ
อายุหน่อยสุดก็ไปหาประสบการณ์ครับบ่แน่นี่ครับงามเพิ่นงามโตบ่แน่นี่ครับไปอาจจะงามถึกตากรรมการก็ได้ครับนะครับน้องแพมตัวต่อไปเลยครับน้องแพมตัวที่สาม
ค่ะ
ไงยักษ์เลยครับตัวนี้อุ้ยหล่นกล้องต้องถอยยังน้อยหนึ่ง
ค่ะ <laughs>
ละเอียดไหมครับ
ตัวนี้แม่ผสมแล้วค่ะผสมฟ้าประทานไปรอบกว่ายี่สิบกว่ามือค่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามือ
อืม ตัวนี้เป็นควายที่เขาผสมเองอยู่ฟาร์มเฮ็ดเองอยู่ฟาร์ม
ผสมอยู่นี่ค่ะ
เป็นควายเลี้ยงของเพิ่นล่ะครับตัวนี้
ค่ะ
ซื้อว่าแม่แม่หยังก็ซื้อเพิ่น
เพิ่น แพ้ท้องค่ะ
แม่แพท้องนะครับ
เคยได้ลูกตัวหนึ่งค่ะ
โหที่เห็นเลยคือหยักสูงเท่าไหร่น้องแพมนี่ไง
ร้อยห้าสิบสี่ค่ะประกันไว้ห้าสิบสาม
หยักควายเกณฑ์นี่ควายระดับนี่สูงกว่านี้มันหายากอะครับ
ค่ะใหญ่ค่ะพี่ต้น
บ่ได้สูงแบบสูงเลี้ยวนะครับ สูงเราสมส่วนสูงสมูทสูงยักษ์ทั้งเขาเปิดดีสวยตรงกันซ่อนสวยล่ะ
ค่ะ
เบื้องใบหูกันไงอัตลักษณ์ก็ดี ปากเปเปขาวๆกินยาดีครับแคว้งเจ้เบื้องเอิงมะพร้าวเพิ่นบ่นี่ หลวมหลวมอยู่ ลูกมาแล้วหนึ่งตัว
แม่นค่ะ ไม่รู้มาได้หนึ่งตัว
ฟ้าประทานกะน้องแพมเพิ่นซื้อน้ำเชื่อมาไว้
แม่นค่ะ ซื้อมาชุดหนึ่ง
อืม
คือตอนนี้กำลังอยากไล่ใส่ฟ้าประท่านเบิด เพราะว่าเพิ่นเพิ่นได้แชมป์ควายยักษ์มา
เนี่ย นั่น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  ตากล้อง อุตส่าห์เว้าดักไว้เลยครับว่าผู้ใดมีฟ้าประทานน่ะมาเนี่ยปีนี้
ค่ะ
หันเห็นฟ้าวเก็บครับฤดูกาลนี่ที่ประกวดฟ้าประทานมาเนี่ยคำว่ามาคืออย่างรู้ป่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
การความต้องการของคนกับควายที่สิออกสู้ตลาดสู้สนามอ่ะ มาเนี่ยผลผลิตออกหลายราคาดีแล้วก็
ค่ะ
พอเพิ่นดีไหม
เราเบิ่มพันล้านเพิ่นก็เสียลองสินะค่ะ
แม่นนี่แหละโตแทนบ่ว่าก็ลูกเพิ่นฟ้าประทานนี่แหละ
มาดูมา
เพราะนั้นแล้วนี่เกินเกินไว้ให้เราเด้อครับว่าเป็นปันเขาซอยกันผลักดัน ตัวอื่นก็ดีคือกันล่ะครับว่า
ดีดีคือกันค่ะเฮาก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเฮาอยากได้เนื้อหนังเพิ่นมาบวก
ดีคือกันแต่ อ่าแต่เขาก็ต้องเอาว่าน้องแพมมักอ่าตากล้องมักก็
หาหลัง ค่ะ
<laughs> พิเศษจังหน่อย อุ้ย
ท่วมหัวเรียบค่ะพี่ต้น
แม่นี่ ไอ้มักมองนี่มักมองนี่การเฉือดคอเพิ่น
โยกเองเด้อนี่ค่ะได้คมลงเอา
เข่าคอดี อืมเข่าคอดีหน้าสวยวงเข่าดี โห
หน้าเพิ่นก็คมดีค่ะ
ขอฟังราคาก่อนน้องแพมแบงค์เท่าไหร่ครับแม่สูงร้อยห้าสิบสาม ร้อยห้าสิบสี่ผสมฟ้าประทาน
เปิดไว้น้องแพมเปิดเปิดแบบอันนี้ก็เปิดไว้แสนเก้าค่ะ แต่ว่าคันได้แบ่งก็แบ่งบ่ได้แบ่งก็จะรอรุ่นเพิ่น
ถ้าท้องมาสิว่ากันเท่าไหร่วะควายยังสิ
<laughs> ต่อรองได้ค่ะบ่ได้เว้าคำใดคำนั้นหรอกค่ะพี่ต้น
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้สูงสูงเปรียวนะคะเพิ่นสูงโตอยู่
ฟ้า บ่ได้สูงจุดหลุดบ่ได้สูงอย่างเดียวคือ
ค่ะ
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้งน้ำกันนะครับตากล้องกับบ่ได้มีความรู้อย่างมากมายแต่แค่กะเบิ้งน้ำกันที่เห็น เนื้อสันคอนี่ครับการเข่าคอดีเราช่วงไล่หนาอือบักเผาใหญ่เป็นลูกบาศเลยครับ
มาดูมา
ลำตัวยาวอ้างลึกสีสวยนะครับสีดอกเล้าคนสีท้องจังน้อยนะครับ
มาดูมามา
ท้ายอ่ะกว้าง
ค่ะ
เนี่ยยืนนี่แหละน้องแพม
อ่ะขาลัง
ให้เบิ้งหลายๆมุมเยื้องไก่เบิ้งไก่
ขาลังเลย
บ่อ้วนบ่จอยกำลังดีครับควายเห็ดท้องซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ อันนี้น้องแฮมเอาเขามาตาหน้าด้วยค่ะอยู่อยู่อยู่อีกคอกนึง
อยู่อยู่ป่าม่วงถ้าผู้ใดเห็นคลิปที่ผมไปถ่ายอยู่ป่าม่วงหนึ่งแม่หนึ่งที่เหลียวเบิ้งผมตอนผมถือมือถือยางเข้าไปกับแม่นี่แหละครับ
อยู่ป่าม่วง
เพราะเพิ่นเพราะเพิ่นจับมาจากฝูงเอามายืนเดียวๆมันบัดใหญ่มันบัดสง่าตอนอยู่ในฝูงก็คือธรรมดามาก
ค่ะ แมนค่ะ เอาลูกมา
อืมผสมครั้งแรกเลยแม่นบ่
บอค่ะเอาเอาผ้าประท่านบ่ค่ะ
ฟ้าประทาน อ่าที่ยุคของเขาเนี่ย
ครั้งครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับยังท่านได้มีการซ้ำเงี่ยงนะครับ
มาลูกมาลูกมาเพิ่นเงียบไปค่ะก็เลยบ่ทันละอันนี้รอตรวจค่ะ
เพราะนั่นแหละ อืม
พอดีกับว่าจะเอาเพิ่นไว้ในบ้านนี่ล่ะ
มาเบิ้งครับมาเบิ้งมาเบิ้ง
ค่ะละ
คือยังตากล่องว่าบ่ครับมาเบิ้งเบิ้งแง่งครับควาย
ค่ะละ
ชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าใส่ร้อยห้าสิบบวกบวก
ค่ะละลูก
เราก็บวกมาด้วยเนื้อหนังตนโตที่ดี มันหายากนะครับ สีหูน้ำกันว่ามันหายากนะครับ
กดหนาลงเอาค่ะยกดีค่ะ
ราคาเปิดไว้หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับต่อรองได้คือเก่าครับมองเอามีอยู่ครับก็คือเอาครับถ้าท้องแล้ว
ต่อรองได้ค่ะ
ยังสิมีโอกาส ไปเปิดอีก
<laughs> ผู้เฒ่าก็ว่ามันแม่ใหญ่ๆยังสีกันเบิ่งลูกมันออกมานะก็สิเบิ่งดี
ได้หลายบาท ณตอนนี้ในคอกน้องแพมนะครับผมบอกเลยเลยนะครับแม่นี่แหละไงขโม
แม่นค่ะแม่นี่ใหญ่กว่าหมู่
นอกนั้น
แม่อื่นก็สูงเด้สูงแต่ว่าเพิ่นบ่ทันหนาจังซี่
ถึกปนได้เบิดละ อ่า สูงซื่อๆแต่แม่นี่ถือว่าเป็นแม่บล็อกชั้นดี
ค่ะ สูงใหญ่ค่ะ
เกรดเกรดดีเกรดสวยแล้วล่ะ เอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
มาครับเขามาเบิ้งเขามาเบิ้งเราก็มาพูดคุยต่อรองกันครับ สวยงามสวยสวยสวยครับ แม่แพรทองครับฟ้าประทานได้จักมือก่อน
ยี่สิบแปดมือค่ะ
อีกยี่สิบมือครับ เอาไปอีกยี่สิบมือครับ อืม
ประมาณสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบอะค่ะตรวจได้
นิ่งกิ๊บนะครับช่วงนี้อาการเพิ่นนิ่ง
ค่ะ แล้วตัวผู้อยู่นี่ก็มีค่ะ
อืม
แต่ว่าต้องแพงเอาเอาหลอดไปก่อนแต่ตัวนี้เพิ่นก็เป็นบ่าวร้อยหกสิบกว่าล่ะค่ะแต่ว่าบ่ทันให้ผสม
น้องแพมบ่พลาดอยู่แล้วครับถามันขึ้นบนไส้อยู่แล้วพอมีน้ำเชื่อเป็นชุดเลยเป็นถังอยู่แล้วเพิ่นเพิ่นบ่ปล่อยผ่านอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ แต่น้ำเชื่อกะกะราคาก็ว่านี่อยู่ค่ะเฮาก็จ้างหมอมาอีกค่ามือหมอ
ผสมเองก็รู้สึกว่าจะหาพันนะครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> ค่ามือหมอเที่ยวละเจ็ดแปดร้อยค่ะ
ดีอย่างหนึ่งครับแนะนำได้เหตุแบบน้องแพมผู้ใดมีตัวเมียหลายตัวบ่อยากเสียค่าน้ำเชื่อซื้อถังลงทุนครั้งเดียว
แม่น เฮาเฮาเฮาซื้อถังมาไว้แล้วก็
อืม
เอา อาศัยเพิ่นว่ามันขึ้นจังซี่จังซี่แล้วโทรบอกเพิ่นนี่เพิ่นมาผสมให้ค่ะ
ไล่หลอดเศร้าแรงได้พร้อมครับ
ค่ะเฮาก็สามารถเก็บตกได้
เเขาเสียเฉพาะค่าหมอ อืมนี่ดีนี่เป็นแนวทางหนึ่ง
ฮัลโหลมา
อ่ะน้องแพมตัวต่อไปเลย
ค่ะ
น้องแพมตัวสุดท้าย
ค่ะพี่เติ้ล
ตัว
ลูกสาวฝากประท่านค่ะ
กำลังสิว่าตัวผู้
<laughs> ตัวเมียค่ะ
โอ้โหลูกสาวเขาเคยทายไปตัวนี้
ยั่งค่ะ
ให้ยังหลงโตอยู่ดิ ยังยังคิดว่าเป็นลูก ตัวผู้ ลูกสาวฟ้าประทานละเอียดเลยครับ
ลูกสาวฟ้าประท่านค่ะตัวนี้อายุสิบสามย่างสิบสี่เดือนค่ะ ส่วนสูงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
บ่ได้โดนแหละลูกสาวฟ้าประทานที่ส่งเขาบ่ได้เลยล่ะเอาซื้อซะ
ค่ะ
บ่ได้เลยครับ ร้อยสามสิบเจ็ดแล้วเบิ้ง คอขากระดูก เกิบบูทแล้วครับ
ค่ะ
โคกขวดสองลิตรเครื่องเลยครับนี่
เอามาลงมา
แบงค์อะไรน้องแพม
ตัวนี้เปิด เปิดไว้สองแสนค่ะพี่ต้น <laughs> ก็จะได้ถามกันว่าละว่าสิเปิดเด้ว่าละตั้งใจว่าสิเปิด
เปิดรถครับถือเพียงบ่เป็นอย่างให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งเอาคือยังบอกครับลูกฟ้าประทานแล้วตัวเมีย
ค่ะตัวเมียค่ะ
เราทั้งเขาแบบนี้เอาว่าแบบนี้ไปหาเบิ่งสะกอนจังมะเปรียบเทียบราคากับน้องเพิ่นหันคิดว่าน้องเพิ่นเปิดแพงไปหาในสื่อโซเชียลหรือยูไซก็ตามนะครับเราลองมาเทียบกับตัวของน้องแพมเอามาเปิดมื้อนี้
ค่ะ ให้มาดูมึง
โอ้โห ลูกสาวฟ้าประทาน ได้เบิดทุกอย่าง
แล้ว ค่ะ
มันสิยากหรือมันสิงามน้องแพม
จะออกยักค่ะ
ออกยากมาก่อน
ค่ะเรื่องเรื่องงามกับงามอยู่แต่ว่าเพิ่นจะสั่งสั่งเนื้อกระดูกก่อนนะคะ
โอ้โหนี่สวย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 นี่เลย
เนื้อสิมาที่หลัง
โอ้โห ที่เห็นเลยเงาลำตัวเงา
ค่ะ
ขาสูง
ค่ะ
คอเขาดีเราทั้งเขาทั้งเขาเป็นหายากสำหรับพ่อแม่นะครับ
เขาน่าจะประมาณหนาซีค่ะตอนนี้
อืมสองแสน
ค่ะ
เปิดราคากันป่วยไว้
แม่ใหญ่ค่ะแม่สูงร้อยห้าสิบกว่า
ตากล้องจนหลงตรงถามว่าเขาไทยจะเขี่ยไปมันคือยูหอดปันนี่อะนะ <laughs> ก็หมาย
ว่าจะเก็บค่ะที่แรก ก็เลยว่าเออมือนี้มีซ้ำแล้วกันแล้วเอาพ้นมาใส่เป็นรายการที่สี่
นี่แหละ คอกน้องแพมเป็นยังซี่ครับ ตัวดีๆเสียงไว้เรา เอฟ ซี มาเนี่ย เบิ่งในคลิปมักและละตัวเนี้ยพอมาเห็นตัวอื่นเปลี่ยนใจหนาคอก
เปลี่ยนใจนาคอกก็มีค่ะ
หลายคนละครับ เพราะนั้นแล้วอยากแนะนำให้เขามาอยากให้เขามาบ่ผิดหวังแน่นอนบ่ได้ตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งมัดจำตัวหนึ่งอาจจะมาเปลี่ยนตัวหนึ่งอยู่หน้าคอกกับเปลี่ยนได้นะครับหาเขาท่านได้ทรงมาเปลี่ยนเอาหน้าคอกเลย
ค่ะ เปลี่ยนได้ค่ะเพิ่นมาจำไว้ตัวหนึงเพิ่นก็มาเลือกเอาอีกตัวหนึง
แล้วเอาตัวที่แพงกว่ามากนะครับ
แม่นค่ะต่างกันเป็นแสนกว่าหมดแล้วค่ะ
นี่ นี่นี่ นี่คือจุดดีของผู้ที่เพิ่นเลี้ยงควายพัฒนาควายบ่ว่าจะเป็นควาย พัฒนาหรือควายประกวดเขามามันบ่ผิดหวัง
ค่ะ
มันต้องได้ตัวใดตัวหนึ่ง สองแสนบาทลูกสาวฟ้าประทาน ยักมาก้อนนะครับยักบวกงามเอาน้องแพมเดินวนจังหน่อยนะ
มาลูกมา
เลี้ยงหู้เลี้ยงเชียงดีโพดครับ
จนบ่อยากติ่งพุ่นละค่ะ มาลูกมา
ฝึกเรียนจัดเรียนได้นะครับควาย เบิ้งเนี่ยลำโตยาว
อ่ะขาลังขาเดียว เอาให้เพิ่นเบิ่งได้แล้ว
สวยนะครับ สวยยักษ์เลย ฝึกจักน้อยสิได้
ขาลัง
ลงสนามควายยักษ์น้ำโมเลยครับ
ค่ะเพิ่นจะออกไปกระดูกใหญ่ก่อนค่ะพี่ต้น
มักมองหน้าเขาสิท่วงว่าตัวผู้ตัวเก่าเขาตีพะนะ
<laughs> มาลูกมา
โอ้โห
หน้าเขากระดูกเพิ่นจะไปก่อนเราเนื้อหนังจังสิมาที่หลังค่ะ
มาแน่ครับลูกฟ้าประทานมาแน่ เชียร์ก็ต้องเชียร์ด้วยสปอนเซอร์เขาด้วยเสียบินนะเชียร์คากิลีเพราะว่าส่งลูกมีผลงานลงสนามผู้ใดก็ต้อง
เดี๋ยวให้เอา เอาถ่ายให้เบิ่งน้ำค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามันมันดีอย่างหนึ่งคือเขาเปิดไว้สองแสนเป็นราคา ไว้เนาะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องเขาไปเห็นโต คือเพิ่นโตงามได้ราคาที่ถือกว่าก็สิได้ตัดสินใจซื้อเอ้าเฝ้าซื้อเพราะว่าตัวดีๆแพงๆเพิ่นก็ยังเปิดอยู่นะครับ
มาดูมา ยังแพงคือเก่าอยู่ค่ะพี่ต้น มันเริ่มจะหายากแล้วไหมค่ะ แล้วคอกเพิ่นทับพอดีพอแพงไว้เพิ่นก็บ่ได้อยากขายถูกๆให้เฮามักง่ายจังซี่นะค่ะ
อืม
แต่ค่าน้ำเชื้อก็แพงแล้ว ขาหลังขาเดียวลูก
ก็ลองสังเกตเบิ่งน้องแพมกับเฮ็ดควายประกวดมาโดนเป็นหยังเพิ่นจังกล้าซื้อน้ำเชื้อฟ้าประทาน ไว้นะครับเพิ่นแสดงว่าเพิ่นต้องมองเห็นอย่างสักอย่าง หนึ่งนะครับถึงการตลาดน้องแพมดีมากนะครับ
<laughs> มาลูกมา
การหาควายการปั้นควายดีหันเพิ่นได้เก็บโตใด
เรียก
ก็ถือว่าเอาไปเป็นแนวทางเฮ็ดน้ำเพิ่นได้เฮ็ดตามน้องแพมได้ครับ
ขาหลังลูก
เพราะว่า เพิ่นก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะเป็นต้นเลี้ยงควาย
อืม
มี
เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางได้
มีกะน้ำควายล่ะค่ะมีกินมีใส่น้ำควาย
แต่ปีนี้ เห็นน้องแพมเก็บฟ้าประทานไอ้กะรู้สึกลึกๆอยู่เด้ว่าต้องมีอย่างสักอย่าง
ค่ะ <laughs> บ่บ่ได้เอาน้ำเชื้อตัวใดไว้จักเทื่อแต่ว่าถ้าเป็นไข่มุกขาวมันจะเลื่อนสิเพิ่นก็อยู่ไกลนะคะแต่ฟ้าประทานก็เลยว่าเออขอขอเก็บมาไว้ไว้ถ้าพัฒนาอยู่คอกต่อ
<laughs> เบิ่งเป็นแนวทางได้ครับ
ค่ะ
แนวทางได้
เอามา อันนี้แม่เพิ่นก็สูงสูงใหญ่แล้วเขาเอาเอานามาใส่ ก็เลยเป็นได้กระดูกจังซี่นะคะ ดูกับหนาเขา
ตัวเมียนี่ครับที่เขาเว้ากันอยู่ตอนนี้ตัวเมีย
ค่ะ นี่คือตัวเมียค่ะ
ลูกสาวฟ้าประทาน
ค่ะ
ติดตามไว้เลยครับฝากติดตามไว้ นี่ครับ เพิ่นมีสื่อไป
บอค่ะยังบ้านตั้งฮอดซื้อ
ฝากเจ้าของไหมครับขอว่าเบื้องตั้งสื่อเอา
<laughs> คือ
พร้อมส่งเลยครับ
คืออยู่คือในใจอยู่ว่าสิตั้งชื่อว่าจังใดดีน้อยยังบ่ทันละมีฮอดซื้อ
เบิดแล้วเนาะแพมน้องแพมแต่ใน
เบิดละค่ะมีสี่รายการ
แต่ในคอกยังมีอีกหลายนะครับฝากมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งเอาครับ
หลายค่ะ
เอาน้องแพมฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรค่ะศูนย์หกสี่ สองสี่สาม แปดห้าสามหนึ่งค่ะ
ครับ จะ add ไลน์ได้เบอร์นี้ครับ
แมนค่ะ
Facebook กับภาษาอังกฤษ
ค่ะ
กะโทรมากวนล่ะครับโทรมาไหนจะไง add ไลน์มาล่ะครับ
add ไลน์มากขึ้นเลยค่ะเบอร์โทรเบอร์นี่ล่ะ
เออ เออถ้าอยากได้ Facebook กับพิมพ์มาเลยครับเมนมาเลยในช่องในเฟซใน YouTube เมนเบิดครับตากล้องแอดมินไลตอบส่งต่อเบิดครับ รับประกันว่าควายตรงปกทุกตัวครับบ่มีการขยายว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอนะครับสะดวกเชิญที่ฟาร์มนะครับมีให้เบิ้งหลายตัวตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักล้านนะครับ
ค่ะ
ส่งถึงหน้าข้อครับรถ standby ข้างหลังครับ วี ไอ พี ครับก็ต้องห่วงนี่ ว่างก็เจอกันงานประกวดน้องแพมไปเนาะ
ไปค่ะ
วันที่เท่าไหร่ก่อน
สิบเอ็ด สิบสองตุลานี่ค่ะ
อยู่กันทรวิชัยครับไปเบิ้งไปร่วมเชียร์ร่วมชมหรือไปเบิ้งมักสื่ออยู่พุ่นเลยก็ได้ครับ
แมนค่ะ มาดูมา <laughs> ถ้าเราไปนี่เบอร์เบิร์ดค่ะพี่ต้นเต็มรถ
โอเคครับฝากไว้น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณน้องแพมครับ
ค่ะ